สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับการรีโนเวทบ้านในเกม The Sims สี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของตระกูล Pancake นะ บ้านของตระกูล Pancake เออถ้าเกิดว่าเป็นเกม original ที่แบบว่า save ไฟล์ใหม่เลยอะ ในบ้านก็จะมีแค่เออบ๊อบ Pancake แล้วก็อไลซ่า Pancake สองคนนี้เป็นสามีภรรยากันนะ แต่ว่าไม่มีลูก ในประวัติของครอบครัวมันก็จะบอกไว้ว่าไอ้บ๊อบกับอไลซ่ามันแบบว่าชีวิตครอบครัวไม่ค่อยราบรื่น นางก็เลยมีห้องนอนสองห้อง ก็คือห้องที่บ๊อบอยู่แล้วก็ห้องที่อไลซ่าอยู่ แล้วมันก็มีหลายทฤษฎีนะที่บอกว่าห้องสีชมพูอ่ะเป็นของบ๊อบ ส่วนห้องที่มี gym equipment อ่ะเป็นของอไลซ่า เพราะว่าอไลซ่ามี skill ติดตัวก็คือเป็น skill ฟิตเนส แต่ว่าบ๊อบไม่มี แต่บางคนก็บอกว่าห้องสีชมพูของอไลซ่าถูกแล้ว ไอ้ห้องที่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายเป็นของบ๊อบ เพราะว่าบ๊อบเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเพื่อที่อไลซ่าจะได้ชอบนางอะไรอย่างนี้ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวก็คิดว่าห้องสีชมพูน่าจะเป็นของอไลซ่าถูกแล้ว แล้วบ๊อบก็อาจจะไปยืมพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายของอไลซ่ามาไว้ในห้องตัวเอง <laughs> แล้วสองคนก็ไม่ได้นอนอยู่ห้องเดียวกันนะ เป็นสามีภรรยากันที่แปลกมาก แล้วทีนี้เราก็มารีโนเวทบ้านหลังนี้ แต่การรีโนเวทบ้านหลังเนี้ย เราจะทำห้องเด็กด้วย เพราะว่ามันเพิ่งจะมี เออเขาเรียกว่าอะไรอะ official household อะที่แบบว่า อี เอ มัน ลงมาใหม่เป็นครอบครัว Pancake เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามีลูกด้วย บ๊อบกับอไลซ่ามีลูกชายนะ รู้สึกว่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิดเป็นลูกชายนั่นแหละ เราก็เลยสร้างห้องเด็กให้ด้วยในบ้านหลังนี้ ทีนี้เนี่ยบ้านอันเดิมอะรูปทรงมันก็แบบ พิลึกกึกกือมาก เราก็เลยต้องทำให้มัน ดูพิลึกน้อยลงนะ แต่ถามว่ามันหายพิลึกไหม มันก็ไม่หายนะ เพราะว่าบ้านใน ละแวกนั้นน่ะ ทุกหลังเลย บ้านหลังข้างๆ บ้านหลังตรงข้ามก็แบบหน้าตา ทรงเหมือนๆกันไปหมดทุกอันเลยนะ เออ แล้วก็ทำแบบดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แค่แบบทำปรับนิดนี่หน่อย ส่วนมากจะเป็นไอ้หน้าบ้านที่มันแบบประหลาดประหลาดเยอะสุดเลยอะ ทำไปทำมามันก็ยังประหลาดอยู่ดี แต่ก็ประหลาดน้อยลง หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็เปลี่ยนสีหลังคาให้มันดูดีขึ้น เปลี่ยนบ้านสีบ้านไม่ได้เปลี่ยนนะด้านนอก เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ดีอยู่แล้ว มันก็ดูเข้ากับบ้านหลังอื่นๆในละแวกเพื่อนบ้าน ถ้าเปลี่ยนไปมากกว่านี้ มันอาจจะดู เป็นบ้านที่ไม่เข้ากับบ้านเพื่อนบ้านอะ มัน มันก็ดูไม่ค่อยโอเค เออในบ้านหลังนี้พยายามใช้ Stuff Pack ให้น้อยที่สุด ส่วนมากหลักๆในบ้านหลังนี้จะเป็น Base Game แล้วก็มี Parenthood มี Season แล้วก็มีอะไรอีกนะ Laundry Stuff อีกอย่างหนึ่ง Tiny Living เพราะว่าของ พวกภาคพวกนี้ลักษณะมันใกล้เคียงกัน มันมันดูเป็นแบบบ้านครอบครัว มันไม่มันไม่ใช่บ้านแบบบ้านหรูหราหรือว่าบ้านโมเดิร์นอะไรเงี้ย เพราะว่า ลักษณะบ้านมาทรงนี้แล้วมันจะไปสไตล์หรูหราหมาเห่าเลย มันก็มันมันดูจะไม่ค่อยเข้ากันนะนะ ก็เลยจะใช้เป็น สี่ ห้า Stuff Pack พวกนี้ ถ้าเกิดว่ามันดันมีอันอื่นขึ้นมา ก็น่าจะเป็นแค่ของตกแต่ง เพราะว่าทุกครั้งที่พยายามจะวางอะไรลงไปอ่ะ ก็จะฟิลเตอร์ของให้มันอยู่แค่นี้ เวลาถ้าเกิดว่าใครจะโหลดบ้านหลังนี้ก็คือ แล้วถ้าใครจะโหลดบ้านหลังนี้แล้วไม่มีแพ็คอื่นอย่างที่กล่าวมาก็ ก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่น่าจะใช่ของหลักๆ มันน่าจะเป็นแค่แบบของตกแต่งอะไรอย่างนี้ อันนี้เริ่มวางประตูหน้าต่างนะ <sighs> เป็นอะไรที่เลือกยากมาก แต่มันก็ทรงทรงเดิม เพราะว่าทรงเดิมของบ้านหลังนี้มันก็เป็นหน้าต่างแบบนี้อยู่แล้ว ก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย floor plan ก็คล้ายๆเดิมคือครัวกับ ห้อง นั่งเล่น แล้วก็ห้องกินข้าวก็อยู่ฝั่งเดิม แต่ว่าตรงด้านหลังที่เห็นห้องเล็กๆ อันนั้นน่ะคือกั้นเหมือนกับว่าแบ่งพื้นที่ อันนั้นจะทำเป็นเนอร์เซอรี่นะ ให้สำหรับเด็กทารกอะไรอย่างเงี้ย เผื่อพวกนางอยากจะมีลูกกันเพิ่มอีกสักคนเพื่อความหรรษาอะไรอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนพื้นใหม่ด้วยนะ เพราะรู้สึกว่าพื้นสีดำมันทำให้บ้านดูมัวหมอง แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นพื้นสีอ่อนขึ้นมา ดูสวยงาม แล้วมันก็ดันมีเอ่อ fireplace ที่สีเข้ากันพอดี แล้วเราก็นึกได้ว่าเอออลิซ่ามันชอบสีชมพู เราก็เลย จะเปลี่ยนตัวเก้าอี้เป็นสีชมพูให้หมดนะ ก็คือแต่งบ้านตามใจของอไลซ่า ห้องนั่งเล่นน่ะ เป็นอะไรที่คิดนานมากว่าจะแต่งยังไงดี คือสีชมพูรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรสวยเลย แต่ก็พยายามจะทำให้มันไปให้รอดนะ ที่ทำอยู่นี่ก็คิดว่า พยายามดีที่สุดแล้วที่จะทำให้มันสวย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันสวยไหม คือมันก็สวยได้มากกว่านี้นะ ของแต่ละอย่างมันดูไม่เข้ากันเลยอะ แต่มันก็เข้ากันอยู่นิดนึง ก็ก็น่าจะเข้ากันแหละ อืม โคมไฟน่ารักมากของภาค Tiny Living แล้วก็ชั้นวางหนังสือของภาค Parenthood อันนี้ใช้บ่อยมาก เพราะมันเป็นอะไรที่หน้าตาธรรมดา แล้วก็แบบไม่พิลึก มันดูไปเข้ากับบ้านไหนก็ได้นะ จริงๆ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะซื้อภาคอะไร ถ้าใครที่คิดจะซื้อภาคเสริมนะ Parenthood เป็นภาคที่แนะนำอันดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันแบบ มันน่ารัก แล้วก็ gameplay ดีด้วยนะ ของแต่งบ้านก็แบบโอเคเลย แล้วมันแบบว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่ได้เล่นรอบเดียวแล้วรู้สึกเบื่อ มันอยู่ในเกมที่แบบเล่นประจำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงมุมนี้ ไอเชลฟ์อันนี้ตอนแรกว่าจะวางไว้ตรงบันได แต่ว่ามันมีเงาแปลกๆเกิดขึ้นมาก็เลย <laughs> ต้องย้ายมาวางอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะ ว่างๆก็ใส่ต้นไม้เข้าไปเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ Umbrella Rack เป็นของภาคเสริมซีซั่น ใส่เข้าไปนะ เดี๋ยวโดนฟ้าผ่า เอ๊ะ กลางฝนโดน เอ๊ะ กลางฝน กลางร่มโดนฟ้าผ่าได้ไหมอ่ะ อืม ไม่รู้อะ ไม่เคยเหมือนกัน ส่วนมากคือซิมถือร่มเดินออกไปนอกบ้าน แป๊บเดียวก็ ก็พังแล้วนะ ก็ต้องมาหยิบร่มใหม่ ไม่รู้เป็นอะไร ใช้ร่มเปลืองมากเลย นี่แหละ และนี่ก็คือ หน้าตาของห้องนั่งเล่น ต่อไปเราจะไปแต่งห้องกินข้าวกันต่อ ห้องกินข้าวเนี่ย พยายามจะคุมโทนสีเดิมมาไว้ คือตอนแรกโต๊ะกินข้าวของในห้องนั้นมันจะเป็นโต๊ะยาวใช่ไหม แต่ว่าไม่อยากใช้โต๊ะยาวนะ รู้สึกอยากใช้โต๊ะกลม เพราะมันดูเป็นแบบ ดูเป็นบ้าน family มากกว่า ด้วยความที่ห้องกินข้าวใหญ่มาก ก็เลยต้องแบบพยายามหาอะไรใส่เข้าไปตรงมุมนู้นมุมนี้แบบให้มันเพิ่มขึ้น ใส่เก้าอี้ ใส่โต๊ะวางของ ใส่โคมไฟ ใส่กระจก คือใส่ทุกอย่างที่แบบ คิดได้ไปเลย แล้วมุมทางด้านซ้ายอ่ะ จำได้ว่าที่บ้านเก่ามันมีไอ้ตู้ใส่ ตู้ใส่ถ้วยชาม คัพเบิร์ด อันเนี้ยวางอยู่ก็เลยใส่เข้าไปนะ เหมือนกับว่า รีโนเวทบ้านแล้วแต่ก็ยังเก็บของเก่าเอาไว้อยู่นะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่โยนทิ้ง เออ แล้วก็ ตอนนี้ก็ตกแต่งเล็กน้อยตามสไตล์คนว่างนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนว่าง คนนะไม่ว่าง แต่โต๊ะว่าง ก็เลยต้องหาอะไรใส่เข้าไป แล้วก็มุมนี้จะทำเป็นมุมคล้ายๆกับ มุมชงกาแฟเล็กๆตอนเช้า และนี่ก็คือมุมชงกาแฟ ถามว่าทำไมไม่วางในครัว เพราะเพราะตรงนี้มันว่างก็เลยวางตรงนี้นะ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลย ไม่มีความคิดอะไรที่แบบซับซ้อนซ้อนเงื่อนขึ้นมาเลย มาต่อกันที่ห้องครัว นี่เป็นอะไรที่กว้างใหญ่มากห้องครัวบ้านนี้ ห้องครัวบ้านนี้ตอนแรกมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันดูแบบ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มัน มัน มันแปลกๆ มันทึบๆ ทึมๆไหม อืม นั่นแหละประมาณนั้น ก็เลยจัดการทำครัวเป็นรูปตัวยูนะ แล้วก็ใส่อ่างล้างจานสองอันเข้าไป แล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่ เครื่องล้างจานเข้าไปด้วย เพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นในชีวิต อืม ถ้ามีบ้านก็คงจะซื้อเครื่องล้างจานเหมือนกัน เพราะไม่ชอบล้างจาน เปียกมือไม่ใช่อะไร <laughs> แล้วก็ เออไม่ได้แต่งไม่ได้วางอะไรบนเคาน์เตอร์เยอะแยะนะ เพราะรู้สึกว่าอไลซ่าน่าจะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยอยู่พอสมควร ไม่ไม่น่าจะแบบวางของทิ้งไว้ระเกะระกะสเปะสปะอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้จับนู่นจับนี่ไปวางเลยว่าจะมีแต่ของที่แบบของที่น่าจะหยิบใช้บ่อยๆก็แบบวางไว้บนเคาน์เตอร์ เพราะฉะนั้นมีที่เหลือให้ทำอาหารเยอะแยะเลยจ้าเชิญตามสบาย ตรงนี้พยายามทำให้ห้องมันดูไม่ว่าง จับอะไรใส่ได้ก็ใส่ไปเลยนะ ไปต่อกันที่ห้องน้ำเลย ใส่ ไอ้นี่เข้าไปด้วยอะ ใส่ washing machine เอ่มเครื่องซักผ้า เออ ใส่เครื่องซักผ้าเข้าไป ถ้าเกิดว่าใครไม่มีของเสริม laundry stuff มันก็จะไม่อยู่ตรงนั้น ก็ใส่เป็นอย่างอื่นไปแทนก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร หรือถ้าใครมีแล้วไม่อยากเล่นกับมันก็ดึงมันออกไม่เป็นไร แค่นั้นจบกันไป แล้วก็ไปต่อกันที่ เนอร์เซอรี่เลย เนอร์เซอรี่อันนี้ทำเอาไว้สำหรับเผื่อนางอยากจะมีลูกเพิ่มนะ หรือมองในอีกมุมหนึ่งมันก็คือห้องของลูกชายเก่า ซึ่งในนี้น่ะ ก็แทบไม่ได้มีอะไรเลย เพราะมันเป็นแค่เนอร์เซอรี่แล้วทารกใน The Sims มันก็เป็นแค่ object <laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าทารกใน The Sims มันเป็นแค่ object คือแบบคุณ search ไปใน debug คุณก็จะเจอเลยว่าอันนี้มันมันมี baby ที่เป็น object อยู่อะคือมันแบบมันไม่ใช่ซิม มันคือ object oh my god นั่นแหละ มันก็ทำอะไรมากไม่ได้ แต่ก็พยายามหาอะไรใส่ไปที่มัน ดูเป็นเหมือนของที่เด็กน่าจะได้ใช้อ่ะนะ <laughs> ไปต่อกันที่บนบ้านกันเลย บ้านนี้เนี่ย สุดท้ายแล้ว มีห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องนอน แล้วก็ห้องนอนเล็กอีกสองห้องนอน จริงๆมันมันเป็นนับเป็นห้องนอนเล็กสองห้องนอน เพราะว่าอีกห้องนึงอ่ะมันเป็นห้องออกกำลังกาย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่สนใจในการออกกำลังกาย คุณก็ทุบเครื่องออกกำลังกายทิ้ง แล้วก็ใส่เตียง ใส่ตู้ ใส่โต๊ะ นู่นนี่นั่นอะไรเข้าไป มันก็จะกลายเป็นอีกห้องนอนหนึ่งไง แล้วก็เลยนับว่ามันเป็นสามห้องนอนนะ ห้องนี้ห้องของอไลซ่า แล้วก็จะ คีปสีชมพูเอาไว้เหมือนเดิมเลย เพราะว่านางชอบสีชมพูแล้วก็ตามใจนาง อ่า อไลซ่าควรจะมีชีวิตที่ดีถูกต้องไหม ถูก เพราะฉะนั้นน่ะ สีชมพูมันต้องมาสวยไหมไม่รู้ แต่ก็พยายามรักษามูด เออ รักษาอารมณ์เดิมของห้องเอาไว้ ตอนแรกแต่แต่ตอนแรกห้องชมพูเศร้ามาก เป็นห้องชมพูที่ดูแล้วเศร้าที่สุดในโลก อันนี้เป็นห้องชมพูที่ดูสดใสขึ้นมาประมาณสองเบอร์นะ ก็ดีใจกับนางด้วยที่ได้รับการรีโนเวทบ้านในครั้งนี้ แล้วก็เพิ่มมุมทำงานให้นางด้วยนะ อืม เราไม่แน่ใจว่านางทำงานเป็นอะไรอะ แต่คิดว่าในบ้านนี้ดูไม่มีอะไรน่าสนุกทำเลย นอกจากเลี้ยงลูกก็เลย ใส่เป็นคอมพิวเตอร์ไปให้นาง แล้วก็มุมแต่งตัวตอนที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย สุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าเรามองมองแล้วเรารู้สึกแบบไม่ชอบใจ มัน มันดูขัดหูขัดตากันไปหมด มันดูไม่เข้ากันเลยสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วอะไรซ่านางเคยมีไอตัว ตู้เสื้อผ้าเก่าของนางอยู่ใช่ไหม ไออันที่กำลังจะใส่ไปอยู่ตอนเนี้ย นี่ ไออันเนี้ยแหละ เราก็เลยเอามาใช้นะ คือเหมือนกับว่านาง นางรัก นางผูกพัน นางก็เลยเก็บมาจากบ้านเก่าด้วย นี่ ถึงแม้ว่าบ้านที่รีโนเวทใหม่จะสวยฟรุ้งฟริ้งขนาดไหนก็ตาม นางก็ยังเก็บตู้เก่ากลับมา นางคนประหยัด อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่แบบมโหฬารมาก ห้องน้ำใหญ่แบบใหญ่กว่าห้องนอนดิฉันตอนนี้อีกค่ะ ก็เลยใส่ <laughs> อ่างล้างมือไปสองอันเป็น double sink แบบตามบ้านใหญ่ๆเขาทำกัน อืม มีทำไมก็ไม่รู้สองซิงค์ แต่เขาว่าแบบฝั่งหนึ่ง ให้คุณพ่อใช้ฝั่งหนึ่งให้คุณแม่ใช้อะไรเงี้ย เราก็ไม่ไม่ค่อย get idea หรอกว่ามันจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วมันก็เลอะเหมือนเดิม นะ อันนี้ต่อกันที่ห้องของลูกชาย เราไม่เคยเปิดไปดูเลยว่าลูกชายของอไลซ่ากับบ๊อบเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไง แต่เราก็พยายามแต่ง โทนให้มันออกมาดูเป็นแบบของลูกชายมากที่สุด เออ ก็ใส่แบบของตกแต่งที่คิดว่าเด็กมันก็น่าจะต้องใช้แปะโปสเตอร์นู่นนี่นั่นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ใส่ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ hobby เข้าไปให้อะ แบบเด็กบางคนก็จะชอบเล่นดนตรี เออ เล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ๋อ อันนี้นี่ใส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 ่โต๊ะวาดรูปให้ อืม อันนึง นับ นับว่าเป็นกิจกรรมยามว่างไหมอะ ก็ได้แหละ อืม แล้วก็มุมนี้ใส่เป็นเชลฟ์วางหนังสือ น่ารัก อันเนี้ย แล้วก็ต้นไม้ปลอมอีกหนึ่งอันนะ อันนี้มันดูเหมือนต้นไม้ปลอมมากเลยอะ ดูยังไงก็แบบไม่ใช่ต้นไม้จริงอะ ไปต่อ อันนี้ห้องออกกำลังกาย คือตอนแรกอะห้องนอนของบ๊อบอะมันมีเครื่องออกกำลังกายอยู่ในห้อง ซึ่งแบบดูไม่ดีมาก เราก็เลย จัดการผ่าห้องบ๊อบเป็นสองซีก แล้วก็ ทำด้านหนึ่งเป็นห้องเด็กใช่ไหม แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องออกกำลังกายแบบหรูหราครบวงจรสวยงาม มีที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ เผื่อว่า ออกกำลังกายแขนมันเหนื่อยๆก็เอาแขนไปพักอยู่บนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วอันนี้ที่เห็นก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะ อืม คือ ห้องน้ำรวมก็มันก็เหมือนเหมือนกันไปหมดอะ คือเป็นคนแต่งห้องน้ำไม่เก่ง เป็นคนไม่มีไอเดียอะไรในห้องน้ำเลย หน้าตาของห้องน้ำที่ฉันมันก็จะออกมาแบบหน้าตาเหมือนเหมือนกันหมดเลย เออ แล้วก็ที่เห็น hamper เออ ตะกร้าใส่ผ้า อันนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่มีผ้า laundry ก็คือมันก็จะไม่มีอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเองไม่มีอะไร แล้วก็ด้านนอกเคยจำได้ว่าอลิซ่านางมี เอ่อ โต๊ะหมากรุกอยู่ข้างนอกก็เลยใส่กลับไปให้นางด้วย แล้วก็ตอนนี้กำลัง จัดการเก็บรายละเอียดด้านนอกนะ ก็คือจัดสวน จัดสวนอีกแล้ว จัดสวนเป็นอะไรที่ เนิ่นนานมากกว่าดิฉันจะค้นโหมด debug ลงไปถึงสิ่งที่ดิฉันต้องการหา มัน มันเป็นโปรเซสที่ยาวนานมาก แต่ก็ เพื่อความสวยงามใช่ไหม ถามว่าเราใช้ ต้นไม้ในโหมดธรรมดาได้ไหม มัน มันย่อมได้ แต่ว่าแบบเป็นคน เอ็กซ์ตร้าไง เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ ก็แบบ ทางเท้าที่ฉันจะทำ terrain paint ไม่ได้ จะต้องใช้ เอ่อ patch stone เท่านั้น อันนี้แวบมาที่หลังบ้านนะ เพราะเดี๋ยวจะลืมทำ <laughs> ไม่ใช่อะไร เพราะแบบทำหน้าบ้านเพลินแล้ว แล้วส่วนมากพอทำหน้าบ้านเสร็จ หลังบ้านก็แบบไม่ค่อยทำอะไร เพราะลืมนะ ก็เลยกระโดดมาหลังบ้านก่อน หลังบ้านอันเก่าก็ที่จำได้เคยเป็นเหมือนที่นั่งเล่นโซนบาร์บีคิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะทำเป็นเหมือนเดิมเลย ใส่โต๊ะ ใส่เก้าอี้ ใส่เตากริลเข้าไป แล้วก็ จัดสวนอะไรเล็กๆน้อยๆ นู่นนี่นั่นให้มันดูไม่แห้งแล้งจนเกินไปนะ บอกเลยว่าสวนบ้านเก่ากับสวนบ้านใหม่อะต่างกันราวกับฟ้ากับเหว คือแบบ เทียบกันไม่ติดอะ ดูก็รู้ว่าใครสร้างเก่งอะ ชมตัวเองก็ได้ สุดยอดไปเลย หรือเปล่า <laughs> นั่นแหละ มันก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมทางออกนอกบ้านให้น้องเขานะ ไม่งั้น เขาจะออกไปทิ้งขยะไม่ได้ จริงๆขยะวางด้านในรั้วก็ได้นะ แต่ รู้สึกมันไม่มีที่วางในสวนมันดูแบบ อัดแน่นกันไปหมดแล้วอะ ถ้าไปอัดถังขยะอีกลบ มัน มันจะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราปิ้งบาร์บีคิวอยู่แล้วเราเห็นถังขยะไปด้วย มัน มันก็คงจะไม่ค่อยอร่อย ก็เลยสุดท้ายใส่ถังขยะเอาไว้นอกบ้าน แล้วนี่ก็แต่งสวนรอบบ้านอีกเหมือนเคย บอกแล้วสวนเป็น process ที่ยาวนาน แต่มันออกมาน่ารักใช้ได้เลยนะ หรือเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจ เออ ส่วนตัวเราคิดว่ามันน่ารัก มันก็ มันก็น่ารักแหละ อืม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  ก็ประมาณนี้ แล้วก็ติดไฟตอนกลางคืนนะ บ้านหลังที่แล้วฉันลืมติดไฟ <laughs> แย่มาก <laughs> ลืมไปได้ยังไงกัน นี่และนี่ก็คือเสร็จแล้วบ้านของเราจื้อดูถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรไปติดตามชมกัน เย่บ๊ายบาย